สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูล และนำเสนอ ดับเบิลยู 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 ดอท ขายดี ดอท คอม กันค่ะ ขายดีเป็นเว็บกลางระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายสำหรับลงประกาศขายสินค้ามือหนึ่งและมือสอง โดยจะเน้นไปทางสินค้ามือสองเป็นหลักค่ะ หมวดสินค้าในเว็บขายดีนะคะ ได้แก่ หนึ่ง รถยนต์ มอเตอร์ไซค์ และยานพาหนะอื่นๆ สอง โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สาม แฟชั่น และของใช้ส่วนตัว สี่ บ้านและสวน ห้า งานอดิเรก สัตว์เลี้ยง และกีฬา หก อสังหาริมทรัพย์ เจ็ด งานและธุรกิจ สิ่งที่ผิดกฎหมายและต้องห้ามสำหรับเว็บขายดีค่ะ ยาเสพติดและยาสูบ อาวุธ สิ่งลามกอนาจาร และชิ้นส่วนร่างกายอวัยวะเป็นต้นค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างหน้าเว็บไซต์ของเว็บขายดี ดอท คอม ค่ะ รายได้และการสร้างรายได้หลักนะคะของเว็บขายดีมาจากการขายพื้นที่ในตำแหน่งพิเศษและการโฆษณาค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักของเว็บขายดีค่ะ ก็คือกลุ่มลูกค้าที่สนใจที่จะซื้อสินค้าทั้งมือหนึ่งและมือสองค่ะ คู่แข่งหลักนะคะได้แก่ โอ แอล เอ็กซ์ Thai Trade Thai Second Hand และพันทิปมาร์เก็ตค่ะ ช่องทางการสื่อสารทางการตลาดและโฆษณานะคะ ก็ได้แก่ทางหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ และเว็บไซต์เป็นต้นค่ะ การวิเคราะห์ SWOT Analysis จุดแข็ง มีสินค้าที่หลากหลาย สามารถเข้าถึงได้ง่าย เป็นที่นิยม สำหรับผู้ที่ชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ จุดอ่อน การลงขายสินค้าทางเว็บไซต์ อนุมัติค่อนข้างยาก เงื่อนไขในการกรอกรายละเอียด และเงื่อนไขในการลงรูปสินค้านั้นมีเยอะ และหมวดหมู่น้อยค่ะ โอกาส ปัจจุบันสังคมได้เปิดรับการซื้อขายสินค้าผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มมากขึ้น ช่องทางในการโฆษณาในปัจจุบันมีค่อนข้างเยอะและสะดวกค่ะ อุปสรรค ปัจจุบันเว็บไซต์ที่ให้บริการทางด้าน Marketplace ค่อนข้างเยอะ สังคมยังไม่ค่อยรู้จัก ดับเบิลยู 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 ดอท ขายดี ดอท คอม เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะนึกถึงเว็บไซต์อื่นมากกว่าค่ะ การวิเคราะห์แนวโน้มกิจการ ดับเบิลยู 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 ดอท ขายดี ดอท คอม ภายในอีก ห้า ปีข้างหน้า จากการวิเคราะห์ สี่ ปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้น วิเคราะห์ได้ว่า ขายดีเป็นเว็บไซต์ประเภท e-marketplace ที่เปิดขึ้นใหม่ ซึ่งคู่แข่งมีเป็นจำนวนมาก และเป็นที่น่าเชื่อถือมากกว่า ส่วนมากไม่ค่อยพอใจต่อระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานยาก ซึ่งมาจากตัวของระบบเว็บไซต์เอง และทุ่มงบประมาณในการโฆษณามากกว่าที่จะปรับปรุงระบบภายในของเว็บไซต์ ผู้ศึกษาจึงสรุปได้ว่าแนวโน้มกิจการของ ดับเบิลยู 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 ดอท ขายดี ดอท คอม ภายในอีก ห้า ปีข้างหน้า ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงในการที่จะเปิดเว็บไซต์ต่อไป เพราะจะทำให้งบประมาณเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ หากยังมีการตลาดแบบนี้ หรือไม่ปรับปรุงระบบให้ใช้งานง่ายตามคำร้องเรียน ก็จะเป็นการยากที่จะดึงลูกค้าหรือผู้ใช้งานให้มาใช้ในกิจการของตนค่ะ